จ้า
ฮัลโหลสวัสดีครับ
จ้ารออยู่โอ้เมื่อวานนี่ยากหลายจ้า <laughs> ขอโทษหลายๆบ่ได้รับค่ะเป็นจังไดอยู่ดีสำบายเนาะ
ครับ ครับ ครับไปเรื่อยๆครับสบายดีอยู่ครับ ไปงานอาจารย์เนี้ยบอกผมเคยเห็นข่าวอยู่
ค่ะ ค่ะ กะ
ผมว่า ผมก็โอ้ยคิดฮอดเพิ่นคือกันอยู่เซียนหวยคือกัน
เคยเห็นเคยได้เห็นเคยได้นั่นเนาะกะธรรมดาเนาะจ้าจักสิว่าจั่งใด
ครับ
เจ็บเป็น
แสดงความใจนำเพิ่นอยู่ว่าโอ้ยผมก็จิตน้ำตาออกคือกัน เพิ่นเป็นเซียนอาวุโสกว่าผมนะเห็นแต่ทางสาวนาว่าไปงานศพงานอันนี้เพิ่นหาก็ได้ผมเห็นข่าวอยู่ครับ
แม่นจ้า ไปส่งเพิ่นเที่ยสุดท้าย
ครับครับเอาบ่เป็นเพิ่นไปดีแล้วเนาะ
จ้า ค่ะมันไปดีแล้วล่ะเลขดับเฮานี่ยังดับอยู่เหนียวแน่นเนาะดับล่างตรงๆนี่
ครับ ครับดับอยู่แต่ว่า เลขสุดผมไปตัดออก แต่สุดเต็มมันเข้าอยู่เพราะว่า เอฟ ซี ทั้งหลายเพิ่น เพิ่นเน้นมาทุกตัวเพิ่นได้ทุกงวดล่ะแต่ว่าผม
อืม
เลขคนละฟังผมหลุดนะก็ได้ไปตัดออก
จ้าแต่ว่าเลขอัน
เพราะว่า
เลขอันอันชุดใหญ่นี่คือตรงๆแม่นบ่จ้า
ตรงๆครับยี่สิบห้าชุดที่ผมลงมานี่ ผมสิลงให้แต่ข้างบนเพราะว่าข้างล่างนี่มันสูตรมัน มันปวนอยู่มันบ่มันบ่นิ่งคือ มันบ่แน่นอนคือข้างบนนะผมบ่อยากให้
อืม จ้า
เอฟ ซี เพิ่นเด่นหลายทาง เด่นข้างบนตรงๆเลย ผมคัดเอา
อืม
เป็นเด่นในสิบในยี่สิบห้าชุด
จ้า
ยี่สิบห้านี่ ผมจิตัดลงมาอีกเป็นชุดเด่นสิบห้าชุด นี่เด่นสุดนี่
ค่ะ
แต่ว่าผมบ่ยึด
จ้า
บ่ยึดเอาเลขคนละฟังนะแต่ว่าลงให้เบิ่งซื่อคันบ่ผ่านกว่านี่ผมก็สิถิ่มได้สูตรนี้ แต่ว่าสูตรสูตรนี้มันมันเดินดีงวดที่สามสิบห้าแล้ว
อืม โอ้สูตรเนี่ย
ครับ
บนตรงๆแม่นบ่
ครับคัน เอฟ ซี เพิ่นก็ อยากได้เพิ่นโทรมาเอากับผมครับขึ้นเบอร์โทรเพิ่นเบิ่งนำเพราะว่าหลายครับ
จ้า โอเคค่ะโอ
เอฟ ซี ทั้งหลายนี่อยู่ในร้านนี่ก็หลายอยู่เกือบร้อยแล้วเพิ่น เพิ่นก็ได้ กันทุกงวดนะเพราะว่าในยี่สิบห้าชุดนี่
อืมค่ะ
มันสิต่างกันอยู่นี่ไอ้หกชุดที่ผมสิลงนี่กับเลขคนละฝั่งอยู่อยู่ฝั่งเดียวกันก็มีแต่ว่า บางอันมันเน็ตให้พังนะมันก็ได้ผมก็ได้บ่ยึดเอาเลย
ค่ะ
แต่ คนละฝั่งแต่ว่าผมเอาเด่นๆเลยในยี่สิบห้าชุดนี่ลง
จ้า อืม
ตรงๆเลย
ค่ะ
เอาเลยเนาะครับ
จ้าจ้าจ้างวดวันที่สิบหกสิบหกมิถุนายนหกหกจ้า
ครับ ครับเด็กเด่นบนครับมีแปดมีศูนย์มีสองครับ
มีแปดมีศูนย์มีสอง
วิ่งแปดกับศูนย์ครับ
วิ่งแปดกับศูนย์จ้า
ครับจับคู่แปดสี่แปดห้า
จับ แปดสี่แปดห้า
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
สองสี่สองห้า
สองสี่สองห้า
ครับตรงๆเลยครับบ่ต้องกลับ
ตรงตรง
ขันออกตัวกลับว่าผิด
ค่ะ
ในสุดยี่สิบห้าสุดงวดที่แล้วก็มีเจ็ดสองผมไปตัดออกก็คือบอกให้ฟังกันนะ
ค่ะ อืม
ครับ
จ้า
นี่แหละผมดึงออกมาจากยี่สิบห้าสุดจากยี่สิบห้าเหลือสิบห้าคันผู้ใดอยากบ่สู้บ่ทั้งยี่สิบห้าก็มีให้เพิ่นโทรมาเอาครับผม
จ้า จ้า
เอาเอาเลขคนมาฟังครับ
ค่ะ
ตรงมันสิมันสิอยู่บ่งวดนี้
อืม ค่ะ
แถวที่หนึ่งครับ
จ้า
มีแปดมีสองมีห้า
มีแปด มีสอง มีห้า
หกเจ็ด
หก เจ็ด
แถวที่สองมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง
มีเก้า มีศูนย์ มีหนึ่ง
สามสี่
สาม สี่
ครับ ยิ่งขึ้นยิ่งลงในเสียงอะไรคือเก่าครับแต่ว่า
จ้า
ฟังเบิ่งมันสิผ่านบ่งวดนี้มันเริ่มงอแงแล้ว
อืม คืออั่นฝั่งเดียวกันบ่สามารถมาได้แต่จะยิงเฉียงซ้ายเฉียงขวาได้เนาะจ้าคนละฝั่ง
ครับแต่งวดที่แล้วมันฟังเดียวกันมันก็ได้
จ้า
เจ็ดสองผมก็ได้ไปตัดออกซะเนาะ
อืม ค่ะ ก็ถือว่าพลาดไปเนาะ
ก็ครับพลาดก็คือว่าพลาดแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นซื้อวัดเพิ่นได้ทุกงวดน่ะ
อืม ค่ะ แต่ว่าอันนี้เราสิปล่อยแต่บนอย่างเดียวเนาะค่ะ เป็นเลขบนตรงๆเนาะ
ข้างบนอย่างเดียวครับคันยี่สิบห้าชุดนี่รับประกันเลย
จ้า อืม รับประกันคือยี่สิบห้าชุด
ครับ นี่ตัวเด่นผมดึงออกจากนี่แหละ
จ้า
ในชุดนี้ เอาครับรับข้างล่างตรงๆครับเลขไม่น่าลงทุน
ดับล่าง จ้า ดับล่างตรงๆ
ครับงวดก่อนกับพานงวดนี้กับพาน
จ้า
ไอ้งวดงวดที่ผ่านมากับพานไปเอาเอางวดไหมครับ
ค่ะ
มีหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สองสาม
สองสาม
สามสี่
สามสี่
สี่ห้า
สี่ห้า
ห้าหก
ห้าหก
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
แปดเก้า
แปดเก้า
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
สองห้า
สองห้า
สามแปด
สามแปด
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แปดสาม
แปดสาม
เก้าหก
เก้าหก
ครับสิบห้าชุดครับ
เหมือนเดิม
รับตัวกับ ครับ
จ้าเหมือนเดิมสิบห้าชุดดับตรงๆตัวกลับสามารถมาได้
ตัวครับ ครับครับครับคือเก่าน่ะ
อืม ค่ะ
กะ ผู้ใดบ่มักกะผ่านไปครับเพราะเป็นแนวทาง
จ้า
กันมักแล้วก็ติดไปหน่อยๆครับมันเป็นเด็กบ่น่าลงทุน
จ้า
มันก็ถือว่าสถิติมันเดินมาดีอยู่
ค่ะ ก็ยังคงเดิมเนาะมันประหยัดต้นทุนได้
ครับ
จ้าแต่
อย่าลืมขึ้นเบอร์โทรให้เพิ่นเด้อครับเพราะว่าหาเพิ่นอยากได้ชุดเต็มยี่สิบห้าชุดผมรับประกันเลย
จ้าเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก แปด เก้าเนาะค่ะเบอร์โทรเนาะ
ครับครับ
จ้าตามนี้คันผู้ใดเพิ่นอยากได้ชุดเต็มหรือว่าอยากนำไปลงทุนจังใดก็สามารถโทรไปตามเบอร์นี้ได้
ครับ
ค่ะเอา
เพราะว่า ก็สิมีคัดลงอยู่เหลืออยู่สิบห้าชุดแล้วก็เหลือ สิบห้าชุดบางก็เหลือสิบเป็นตัวสำรองไว้นะ
อืมค่ะแต่ว่ามันเล่นง่ายคือบนอย่างเดียวเนาะบนตรง
อยู่ใน ครับ
ๆอืมค่ะ
บนบ่ต้องกลับเลย
จ้าอืมค่ะเป็นแต่นำไปลงทุนอยู่ประหยัดต้นทุนได้หลายเติบอีหลีจ้า
ครับ
ค่ะเอาค่ะ
ครับเอฟ ซี เพิ่นผู้เพิ่นผู้เพิ่นติดตลอดอยู่ในไลน์เพิ่นเพิ่นไล่ทุกงวดน่ะเพราะว่า
ค่ะ
หวยสัญจรบางหันก็ยังมาอยู่
อืมค่ะ
ผม
กระสู
ผมไปลงเจ็ดสามเจ็ดสี่ยังไปตัดเจ็ดสองออกเพราะว่าเลขเฮ็ดให้พังนี่
จ้า อืมจ้า
ครับ
กะจอบเบิ่งอีกเนาะเลขคนละฟังวันนี้กะจอบเบิ่งอีกก่อนว่าจังใดสิเดินดีหรือว่าสิจังใดก็ค่อยว่ากันอีกเที่ยหนึง
ครับคันรุดงวดนี้ผมก็สิปรับสูตรใหม่แล้วมันมัน มันงอแงแล้ว
จ้าโอ้ค่ะค่ะค่ะเอากะสั่นฝากหยังถึงพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เพื่อเพิ่นจอบซ้อมอยู่เนี่ยจ้า
ครับเอาตามนี้แหละครับ ข้างบน เด่นสุดเดียวหกชุดนี่ผมบ่เน้นให้ครับเพราะว่า แค่หกคู่นี่ก็ตัวละสิบบาทก็หกสิบบาทก็เสี่ยงเสี่ยงมึงครับคันผู้ใดอยากได้ยี่สิบห้าชุด
จ้า
ยี่สิบห้าคู่น่ะก็โทรมาเอาได้ครับ เอาไป
ค่ะ
ลงทุนเนี่ยแบบบ่ต้องกลับเลยตรงๆเลยงวดที่สามสิบห้า แล้วก็สุดท้ายขอทั้งสาวนา
อืม
เอฟ ซี ทุกคน ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ มีโชคมีลาภถูกเลขถูกหวยจะได้ทำมีเงินทำบุญทำทานกันทุกคนเนาะขอ
จ้า
ให้ทุกคนสบายดี สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆจ้า